ผู้ประกอบการรับซื้อยางพาราชายแดนเข้าพบพ่อเมืองขอความเป็นธรรมหลังเจ้าหน้าที่กรมการยางลุยอายัดตรวจสอบที่มาพร้อมรับปากหากมีโอกาสอาทิตย์ที่ 29 ตุลาคมนี้คุยกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรให้ ความคืบหน้ากรณีนายวีระชัยชุณหสุวรรณนักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการพิเศษผู้อำนวยการกองการยางกรมวิชาการเกษตรพร้อมเจ้าหน้าที่กองการยางจากส่วนกลางทำการอายัดรถพ่วง 22 ล้อยี่ห้อฮีโน่สีขาวหมายเลขทะเบียนตัวแม่ 71-1289 เพชรบุรีตัวลูก 71-1288 เพชรบุรีที่บริเวณจุดตรวจร่วมสามแยกทองผาภูมิหมู่ที่ 1 ตำบลท่าขนุนอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งรถคันดังกล่าวบรรทุกยางก้อนถ้วยหรือขี้ยางพาราและยางแผ่นน้ำหนัก 29 ตันมาจากบริษัทจำกัดทิติพงศ์การยางกาญจนบุรีเลขที่ 259/8 บ้านใหม่พัฒนาหมู่ที่ 7 ตำบลหนองลูอำเภอสังขละบุรีเพื่อนำไปส่งในพื้นที่อำเภอนาบอนจังหวัดนครศรีธรรมราชการตรวจอายัดเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 24 ตุลาคมที่ผ่านมาต่อมาวันที่ 25 ตุลาคมเจ้าหน้าที่กองการยางกรมวิชาการการเกษตรได้เดินทางไปตรวจสอบยางพาราที่มีอยู่ภายในบริษัทจำกัดทิติพงศ์การยางกาญจนบุรีและได้ทำการอายัดยางพาราเอาไว้ประมาณ 300 ตันสำหรับการอายัดในครั้งนี้เนื่องจากเจ้าหน้าที่กองการยางได้รับแจ้งว่ายางพาราอาจจะเป็นการลักลอบนำเข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้านโดยผิดกฎหมายทำให้ส่งผลกระทบต่อราคายางพาราของเกษตรทั้งประเทศจากกรณีดังกล่าวล่าสุดเมื่อเวลา 15:30 น.วันที่ 27 ตุลาคมนายระพีชำนาญเรือตัวแทนเกษตรกรผู้ปลูกยางพาราอำเภอสังขละบุรีอำเภอทองผาภูมิได้นำพาผู้ประกอบการรับซื้อยางพาราในพื้นที่อำเภอสังขละบุรีจำนวน2รายเข้าพบ ร้อยโททศพลชัยโกมินผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีที่ห้องประชุมชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรีเพื่อยื่นหนังสือร้องเรียนขอความช่วยเหลือแก้ไขปัญหาการตรวจสอบการตรวจยึดยางพาราจากเจ้าหน้าที่ภาครัฐที่เกี่ยวข้องแล้วทำให้เกิดความเสียหายต่อชาวสวนยางพาราและผู้ประกอบการรับซื้อยางพารานอกจากนี้ยังยื่นหนังสือฉบับเดียวกันให้กับนายสุทธิพรศิวเวชพิกุลในอำเภอสังขละบุรีอีกหนึ่งฉบับด้วยโดยร้อยโททศพลชัยโกมินผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีได้กล่าวกับนายระพีชำนาญเรือและผู้ประกอบการรับซื้อยางพาราทั้งสองรายว่าการตรวจสอบยางของเจ้าหน้าที่ทำให้การเคลื่อนย้ายยางพารานั้นเกิดความล่าช้าซึ่งทางจังหวัดก็ทราบเรื่องนี้อยู่แล้วเนื่องจากมีเจ้าหน้าที่จากส่วนกลางมาด้วยอย่างไรก็ตามเมื่อทางเจ้าหน้าที่จากส่วนกลางทราบข่าวหรือได้รับทราบจากแหล่งข่าวเจ้าหน้าที่ต้องมาตรวจพิสูจน์ดูว่ามันเป็นความจริงตามข่าวที่เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งมาหรือไม่ซึ่งตามระเบียบกฎหมายแล้วจะต้องมีการเปิดเผยซึ่งถ้าเรามีความบริสุทธิ์และมีหลักฐานเอกสารมาแสดงการได้มาของยางพาราและดำเนินการตามระเบียบของศุลกากรก็สบายใจได้ จากการที่ได้รับรายงานจากนายอำเภอสังขละบุรีและนายอำเภอทองผาภูมิว่ามีการอายัดยางพาราเอาไว้ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการขอตรวจสอบเอกสารการรับซื้อทราบว่าผู้ประกอบการรับซื้อมีหลักฐานมาแสดงถูกต้องทั้งหมดซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่กองการยางกรมวิชาการการเกษตรจากส่วนกลางได้เข้าไปดูและทำการตรวจสอบในเชิงลึกกว่านี้ว่ายางพาราเหล่านี้นั้นได้มาจากไหนหรือจากส่วนใด ดังนั้นเชื่อว่าถ้าเราทำตามกฎระเบียบของรัฐบาลและกรมการยางก็คงไม่มีปัญหาเพราะมันเป็นการค้าขายพี่น้องเกษตรกรก็ให้ดำเนินการต่างๆไปตามระเบียบซึ่งมันเป็นเรื่องธรรมดาเมื่อเจ้าหน้าที่ของรัฐมีข่าวหรือได้รับแจ้งเข้ามาเจ้าหน้าที่รัฐจะต้องเดินทางมาตรวจและผู้ประกอบการก็ต้องแสดงความบริสุทธิ์ให้เขาตรวจสอบเพื่อความถูกต้องตนเชื่อว่ารัฐบาลโดยท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านจะสนับสนุนในเรื่องของการค้าขายเพราะท่านเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีได้ให้นโยบายให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องระบบเศรษฐกิจถ้าเกิดการค้าขายได้เกษตรกรอย่างพวกเรารวมทั้งผู้รับจ้างกรีดยางพาราก็จะมีรายได้ไปด้วยสำหรับหนังสือร้องเรียนที่นำมายื่นในวันนี้ก็จะรับเรื่องเอาไว้และในวันอาทิตย์ที่ 29 ตุลาคมนี้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ามีกำหนดการเดินทางมาตรวจราชการในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีหากมีโอกาสก็จะเป็นตัวแทนในการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องที่มายื่นหนังสือร้องเรียนในวันนี้ให้ท่านรัฐมนตรีทราบถึงปัญหาดังกล่าว
นะมันก็เป็นไปตามการค้าการขาย นะพี่น้องเกษตรกรก็ดำเนินการต่างๆเป็นไปตามระเบียบ นะผมเชื่อว่างั้น ก็เป็นธรรมดาครับเมื่อเจ้าหน้าที่ของรัฐ
ครับ
มีข่าวเข้ามาเนี่ย เขาก็ต้องมาเราก็ต้อง ให้ความบริสุทธิ์
ครับ
นะพอครั้งนี้มันจบไปมันก็จบแล้ว
ครับ
เขาก็ไม่มา
ครับ
นะก็เพียงแต่ว่าก็เข้าใจซึ่งกันแล้วกัน
ครับ
เอาเราบริสุทธิ์เอาตัวก็ตัว
ครับ
นะเพราะว่าผมเชื่อว่ารัฐบาลนะโดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยท่านรัฐมนตรี ท่านต้องสนับสนุนในเรื่องของการค้าขายอยู่แล้ว
ครับ
นะเพราะท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็ให้นโยบายอยู่ว่า นะให้ความสำคัญเรื่องเศรษฐกิจ
ครับ
นะระบบเศรษฐกิจถ้ามันค้าขายได้เนี่ยในประเทศเราเนี่ยมันก็ส่งผลถึงเกษตรกรเนี่ยพวกเรา ตัวส่งแล้วผู้รับจ้างกรีดยางเนี่ยเขามีรายได้
ครับ
ถูกไหมเนี่ยคือท่านนายกรัฐมนตรีท่านให้ความสำคัญแล้วท่านรัฐมนตรีเองเนี่ยท่านก็ให้ความสำคัญด้วย
ครับ
นะ